ให้เราเพ่งมองที่ความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าดีไหมครับสดุดีบทที่ 68 ข้อ 1 บอกว่าขอพระเจ้าทรงลุกขึ้นให้บรรดาศัตรูของพระองค์กระจายไปให้บรรดาผู้ที่เกลียดชังพระองค์หนีไปต่อพระพักตร์ของพระองค์ในสดุดีบทที่ 68 ข้อ 1 นี้บอกว่าขอให้หมายความว่ายังไงเราอนุญาตให้พระเจ้านั้นลุกขึ้นมาในความคิดของเราและอนุญาตให้พระเจ้านั้นยิ่งใหญ่ในความคิดของเราว่าพระองค์ยิ่งใหญ่กว่าปัญหาในชีวิตยิ่งใหญ่กว่าความเจ็บป่วยของเรายิ่งใหญ่กว่าปัญหาด้านการเงินของเราให้เรานั้นเพ่งมองไปที่ความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าคิดถึงฤทธิ์เดชของพระองค์เราพูดถึงพระองค์ว่าพระองค์ช่วยเราให้ผ่านอุปสรรคในอดีตได้เราโอ้อวดในความยิ่งใหญ่ของพระองค์และประกาศพระสัญญาของพระองค์เราทำให้พระองค์ยิ่งใหญ่ในใจของเราเท่าไหร่ปัญหาในชีวิตของเรามันก็จะเล็กลงเล็กลงเรายิ่งมีความเชื่อในพระเจ้ามากขึ้นเท่าไหร่ในหัวใจของเราพระเจ้าก็จะช่วยเรามากขึ้นเท่านั้นนะครับพี่น้องเราขอพระเจ้าให้ทรงลุกขึ้นในหัวใจของเราศัตรูของเราคือมารซาตานอยากที่จะมาทดลองใจเราดึงเราให้คิดบอกว่าปัญหาในชีวิตของเรานั้นมันลุกขึ้นดีกว่า แต่นั่นจะทำให้เรานั้นพ่ายแพ้เราต้องร้องเพลงนมัสการอยู่เสมอในหัวใจของเราทุกวันตลอดเวลาแทนที่จะกังวลแทนที่จะคิดถึงปัญหาหรืออะไรที่ผิดในชีวิตของเราว่าโอ้ทำไมมันไม่สำเร็จเราแทนที่จะใช้เวลาไปกังวลเราควรจะใช้เวลาการนมัสการและสรรเสริญพระเจ้าเรายกพระเจ้าขึ้นในหัวใจของเรามองในแง่บวกทุกเรื่องขอให้พระเจ้าลุกขึ้นมาและพระองค์จะสำแดงความยิ่งใหญ่และฤทธิ์เดชของพระองค์ผ่านชีวิตของเราและพระองค์จะช่วยเราให้เราร่วมใจกันอธิษฐานข้าแต่พระบิดาเจ้าพระองค์เป็นพระเจ้าที่ยิ่งใหญ่มีฤทธิ์เดชและมีพระสิริเราจะคิดถึงพระองค์มองไปที่พระองค์และให้พระองค์ลุกขึ้นมาในหัวใจของเราปัญหาที่ยิ่งใหญ่ในชีวิตของเราไม่ใหญ่กว่าความยิ่งใหญ่ของพระองค์เราขอประกาศและนมัสการพระเจ้าด้วยความเชื่อ